มานะคะ ลงมือเลยค่ะ มาแนะนำก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ ยำปลากระป๋องค่ะ น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็แจ่วบอง เอามาจากเมืองไทยค่ะ แจ่วบองเอามาจากเมืองไทยค่ะพี่น้อง ไข่ต้ม <laughs> แล้วก็อันนี้มีอะไรบ้างแนะนำเลยนะ มีซูกินี่ลวกค่ะ ซูกินี่ลวก เห็ดแชมปิญอง แล้วก็ลวกหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ลวกผักในสวนนะคะ ผักชีป้อ ผักชี โอ้ ผักอะไรเนาะ ผักสวีเดนน่ะ ผักอีหยังวะนี่ ผักอันนี้พี่น้อง ผักอีหยังเนาะวะนี่ อันนี้เป็นผักสวีเดนบ่ฮู้ชื่อค่ะ เก็บเอาในสวนยอดอ่อนๆ ผักชีล้อมค่ะ ผักชีล้อมมันว่า ชีนาโคลค่ะ ภาษาสวีเดนเนาะค่ะเนาะ สิกินมาคันจมูกอีหยังตอนนี้ฮะนี่ กินข้าวแล้วมาคันจมูก ขอโทษนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ จักโมงแล้วเนาะ ที่สวีเดนตอนนี้ก็ 11 โมง 15 นาทีค่ะ เข้างาน ข้อยเข้างานบ่าย 2 ค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้องออกจากบ้านบ่ายโมงครึ่งค่ะ วันนี้เข้างานบ่าย มื้ออื่นเข้า 6 โมงครึ่ง เลิก 4 โมงแลงค่ะ กินมือนำกินช้อนนำค่ะกินมือนำ ช้อนนำ ว่าเข้ากันค่ะ ช้อนและส้อมจะไม่ได้เข้ากันนะคะ <laughs> แบบ ซูกินี่หนึ่งค่ะ ซูกินี่เห็ดแล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง หนึ่งแซ่บเด้อค่ะหนึ่งใส่ปลา หนึ่ง แต่ว่าข่อยนึ่งบ่ทันค่ะเอาปลาออกมาบ่เซาแข็งแล้วก็เลย ลวกกินกับแจ่วดีกว่าว่าซั่น ไปพ้อหน่อไม้ฝรั่ง ข่อยไปพ้อหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ถูกนอกก็ฟ้าวซื้อ ยุคนี้5 บาท10 บาทประหยัดได้ประหยัดเนาะค่ะ ผักก็เริ่มสิถูกนำแล้วค่ะเพราะว่า คนปลูกผัก คนเริ่มลงมือปลูกผักหลายแล้วค่ะตอนนี้แต่ว่า ปีนี้ทั้งสวีเดนหนาวโดนค่ะ เดือนนี้ธันวากันยังหนาวอยู่เด้อค่ะ กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ขอโทษนะคะ ปีนี้สวีเดนหนาว หนาวนานกว่าผิดปกติค่ะ ปกติ เดือนพฤษภาตอนนี้จะ ไอ้นี่กัน ผัก เขียวกันแล้วค่ะแต่ปีนี้ งงค่ะว่าเป็นหยัง กระดูกไก่ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ กระดาษไหม้แล้วค่ะบ่แม่นกระดาษเช็ดจมูก เจียวบวงสิเฮ็ดเองอยู่ค่ะมีข่ามีตะไคร้อยู่ กระปุกนี่หมดก็ มื้อใดพี่น้องเอ้ย ถ้า เข้างานบ่ายน่ะ ถ้าข่อยสิเข้างานบ่ายน่ะ นาฬิกาเดินไวไวค่ะ ถ้าบ่เฮ็ดงานอยู่บ้าน ช้าช้า ว่า มันเป็นนำเฮา คิดเองก็บ่ฮู้เนาะค่ะ แล้ว ช่วงบ่ายสิเข้างานข้อยสิง่วงนอนตลอด